สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ลุ้นปปช.ชุดใหญ่ อุทธรณ์หรือไม่ คดีโรงพักทดแทนสุเทพเผย สรุปข้อเท็จจริงหมดแล้ว 16 พฤศจิกายน 2565 นายนิวัฒน์ชัย เกษมมงคล เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เปิดเผยถึงการอุทธรณ์คดีประมูลโครงการก่อสร้างโรงพักทดแทนและโครงการก่อสร้างอาคารที่พัก วงเล็บแฟลตตำรวจ ภายหลังศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษายกฟ้องนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีกับพวกว่าปัจจุบันปปช.ดำเนินการยื่นศาลฎีกาเพื่อขอขยายระยะเวลาในการยื่นอุทธรณ์คดีดังกล่าวออกไปแล้ว ส่วนประเด็นรายละเอียดที่จะยื่นอุทธรณ์นั้นคงไม่สามารถบอกได้ เพราะไม่เกี่ยวกับสำนวนแต่ขณะนี้สรุปข้อเท็จจริงเสร็จหมดแล้วอยู่ระหว่างการเตรียมนำเสนอที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่เพื่อพิจารณาต่อไปว่าจะอุทธรณ์คดีนี้หรือไม่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อ 20 กันยายน 65 ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสนามหลวงพิพากษายกฟ้องในคดีหมายเลขดำที่อม.23/2565 ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เป็นโจทยื่นฟ้องนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรี พลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐอดีตรักษาการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจตรีสัจจะคชหิรัญพลตำรวจโทสุริยาแจ้งสุวรรณ บริษัท PCC Development and Construction จำกัดและนายวิษณุวิเศษสิงห์เป็นจำเลยที่ 1-6 ในความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการและความผิดต่อพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐพรบฮั้วกรณีร่วมประมูลโครงการสร้างโรงพักทดแทนและโครงการก่อสร้างอาคารที่พักวงเล็บแฟลตตำรวจ ความคืบหน้าล่าสุดกกต.คลอดแล้วหลักเกณฑ์วิธีการประชาชนเข้าชื่อเสนอครม.ทำประชามติ 16 พฤศจิกายน 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เผยแพร่ประกาศกกต.เรื่องของหลักเกณฑ์และวิธีการกรณีประชาชนเข้าชื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ความเห็นชอบในการออกเสียงประชามติพ.ศ.
2565 โดยนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.ลงนามเมื่อ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมามีรายละเอียดน่าสนใจอาทิเช่น กำหนดให้การเข้าชื่อเสนอต่อครม.เพื่อให้ความเห็นชอบในการออกเสียงประชามติ ต้องมีจำนวนผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อไม่น้อยกว่า 50,000 ราย ซึ่งเป็นผู้มีคุณสมบัติไม่มีลักษณะต้องห้ามและไม่ถูกจำกัดสิทธิตามมาตรา 20 มาตรา 21 และมาตรา 24 แห่งพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติ พ.ศ. 2564 โดยการเสนอเรื่องการเข้าชื่อให้จัดทำเป็นเอกสารและข้อมูลและหนังสือกรณีประชาชนเข้าชื่อเสนอต้องมีเนื้อหาที่ชัดเจนเพียงพอที่จะเข้าใจได้ว่าประสงค์จะออกเสียงในเรื่องใดและเรื่องนั้นมิใช่เรื่องที่ต้องห้ามมิให้ออกเสียงตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนอกจากนั้นในส่วนของรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์เข้าชื่อต้องมีรายละเอียดเกี่ยวกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนชื่อสกุลและลายมือชื่อของผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อทุกคนโดยให้จัดทำในรูปแบบของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ใส่แผ่นบันทึกข้อมูลหรืออุปกรณ์บันทึกข้อมูลแบบพกพาทั้งนี้ในการดำเนินการ ให้ผู้แทนของผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อยื่นเอกสารและข้อมูลด้วยตนเองต่อสำนักงานกกต.หรือสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดหรือทางไปรษณีย์ลงทะเบียนหรือทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมล เมื่อสำนักงานกกต.ได้รับเอกสารและข้อมูลให้ตรวจสอบรายละเอียดในหนังสือการเข้าชื่อให้เสร็จภายใน 30 วันนับแต่วันที่ได้รับเอกสารซึ่งในกรณีตรวจสอบเบื้องต้นและเห็นว่าไม่ถูกต้องครบถ้วนให้แจ้งผู้แทนของผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อพร้อมทั้งส่งเรื่องคืนเพื่อแก้ไขให้ถูกต้องครบถ้วนและยื่นต่อสำนักงานกกต.ตามวิธีการที่กำหนดภายใน 60 วันแต่หากผู้แทนของผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อดำเนินการไม่เสร็จภายในวันดังกล่าวให้การเสนอเรื่องการเข้าชื่อเสนอต่อครม.เพื่อให้ความเห็นชอบในการออกเสียงเป็นอันยุติในคราวนั้น ทั้งนี้ผู้มีสิทธิ์เข้าชื่อมีสิทธิ์ถอนการร่วมเข้าชื่อได้ภายใน 10 วันนับแต่วันที่สำนักงานกกต.ได้รับเอกสารโดยให้ทำเป็นหนังสือซึ่งมีรายละเอียดเกี่ยวกับเลขประจำตัวประชาชนชื่อ ชื่อสกุลและข้อความที่แสดงให้เห็นว่าประสงค์จะถอนการร่วมเข้าชื่อเสนอต่อครม.พร้อมลงลายมือชื่อโดยให้ยื่นเอกสารด้วยตนเองต่อสำนักงานกกต.หรือสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดหรือทางไปรษณีย์ลงทะเบียนหรือไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ความคืบหน้าล่าสุดราษฎรนัดม็อบใหญ่แยกอโศก 17 พฤศจิกายนนี้ส่งสารผู้นำเอเปกรัฐไทยละเมิดสิทธิมนุษยชน เมื่อเวลา 10:30 น. 15 พฤศจิกายน 2565 เครือข่ายเคลื่อนไหวราษฎรหยุดเอเปก 2022 ได้ไปยื่นหนังสือ 5 สถานทูต ได้แก่ สถานเอกอัครราชทูต แคนาดา ออสเตรเลีย ฝรั่งเศส นิวซีแลนด์ และสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย เพื่อสื่อสารถึงผู้นำที่จะมาเข้าร่วมการประชุมเอเปก 2022 โดยจดหมายเปิดผนึก มีเนื้อหาแจ้งให้ทราบถึงสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศไทยในปัจจุบัน และจุดยืนที่มีต่อการประชุมเอเปกที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เพราะมีข้อความเรียกร้องสำคัญ 3 ประการคือ 1. พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และองคาพยพต้องลาออก 2. ร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน และ 3. ให้มีการยกเลิกมาตรา 112 เนื่องจากมาตรา 112 กลายเป็นอาวุธสำคัญของรัฐบาล ในการดำเนินคดีเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อระงับการมีส่วนร่วมของประชาชนในกิจการสาธารณะ นอกจากนี้การเคลื่อนไหวและการวิพากษ์วิจารณ์อย่างเปิดเผย กลายเป็นสาเหตุที่ทำให้นักกิจกรรมทางการเมือง เพื่อประชาธิปไตยตกเป็นเหยื่อของการละเมิดสิทธิมนุษยชน และการใช้ความรุนแรงจากรัฐในรูปแบบต่างๆ อีกทั้งผู้ต้องหาในคดีการเมืองต้องเผชิญกับความผิดปกติ และไม่ได้รับสิทธิในการพิจารณาคดีอย่างยุติธรรมภายใต้ ICCPR เราจึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในฐานะตัวแทนประเทศไทยที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย จะมีการพิจารณาถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนจากรัฐบาลไทย เพราะเรานั้นเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าการประชุมเอเปกไม่ควรเป็นเวทีในการสร้างความชอบธรรมให้กับผู้ที่ได้อำนาจมาจากกระบอกปืน ไม่ใช่อานัตของประชาชน ด้านนางสาวธนพรหรือไหม เครือข่ายแรงงานเพื่อสิทธิประชาชน เผยว่า ในวันที่ 17 พฤศจิกายนนี้ เราจะมีการชุมนุมใหญ่เจอกันที่แยกอโศกเวลา 12 นาฬิกา ขอเชิญชวนประชาชนที่จะไปร่วมยื่นหนังสือต่อผู้นำเอเปก เราอาจพูดถึงว่าเอเปกประชาชนได้อะไร ความคืบหน้าล่าสุด จับตาปปช.จ่อถกปม บิ๊กตู่และ 5 รัฐมนตรี ต้องยื่นเปิดบัญชีทรัพย์สินหรือไม่ 15 พฤศจิกายน 2565 นายนิวัฒน์ชัย เกษมมงคล เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้น มีคำวินิจฉัยเสียงข้างมาก เรื่องวาระดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 8 ปี ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไป โดยให้เริ่มนับการดำรงตำแหน่งเมื่อ 6 เมษายน 2560 ส่วนการดำรงตำแหน่งก่อนหน้านี้มีลักษณะนายกรัฐมนตรีขาดตอน ซึ่งสวนทางกับการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินกับปปช.กรณีเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อ 2562 โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอ้างตามพรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ พ.ศ. 2561 มาตรา 105 โดยมีการยื่นแต่ไม่ต้องเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อสาธารณะ นายนิวัฒน์ชัยกล่าวว่าเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ดำเนินการเสร็จแล้วอยู่ระหว่างนำเสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่เพื่อพิจารณา โดยมีประเด็นแค่ว่าปปช.ต้องเปิดเผยบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของนายกและคณะรัฐมนตรีหรือไม่เท่านั้น เพราะเป็นประเด็นปัญหาสืบเนื่องจากการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนายนิวัฒน์ชัยกล่าวต่ออีกว่าที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีมีการยื่นบัญชีทรัพย์สินกับปปช.มาแล้วหลายครั้งแม้ภายหลังการเลือกตั้งปี 62 ที่พลเอกประยุทธ์กลับมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อเนื่องและพรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 จะมีผลบังคับใช้แล้ว โดยเปิดช่องให้ไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินก็ตามแต่นายกยังคงยื่นอยู่เพื่อตรวจสอบเมื่อถามว่านอกจากกรณีนายกและครม.แล้ว ยังมีรัฐมนตรีหลายรายและอดีตสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.ที่เข้าดำรงตำแหน่งสวภายหลังปี 62 ต่อเนื่องกันกับตำแหน่งเดิมจะพิจารณาเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินบุคคลเหล่านี้ด้วยหรือไม่ นายนิวัฒน์ชัยกล่าวว่าเป็นประเด็นที่เชื่อมโยงกันแต่ว่ายังดูไปไม่ถึงตรงนั้น คาดว่า คงจะดูทั้งหมดแต่เบื้องต้นนั้นมีกรณีของนายกและครม.ก่อนส่วนรายละเอียดต่างๆยังไม่สามารถเปิดเผยได้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองยุคคสช.มาดำรงตำแหน่งต่อเนื่องภายหลังปี 62 แบ่งข้อเท็จจริงออกเป็น 3 กรณีคือ 1 กรณีรัฐมนตรีสมัยรัฐบาลคสช.มาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเมื่อปี 62 ต่อ มีจำนวน 6 รายได้แก่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและพลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยกลาโหม วงเล็บเข้ารับตำแหน่งปี 60 2. รัฐมนตรียุคคสช. 15 ราย มาดำรงตำแหน่งสววงเล็บปัจจุบันยังเหลือดำรงตำแหน่ง 12 รายและ 3. อดีตสนช.ระหว่างปี 57 ถึงปี 61 มาดำรงตำแหน่งสวจำนวน 89 ราย วงเล็บ มีผบ.เหล่าทัพเป็นโดยตำแหน่ง 6 ราย